ฮ่าผมจะไปเป็นศิลปินจริงๆแล้วทุกคน ผมอยากทำเพลงอย่างจริงจัง
พี่จะโฟกัสเพลงจริงๆแล้วก็คือพี่จะเลิกทำ YouTube เลยหรือเปล่าพี่
อืม สวัสดีทุกคนครับวันนี้มาพูดถึงทิศทางการดำเนินชีวิตของผมแล้วกันครับผมจะไม่พูดให้มันเศร้านะทุกคนมีเรื่องต้องแจ้งทุกคนนะครับต่อจากนี้ครับผมจะมาทำเพลงอย่างจริงจังแล้วทุกคนผมจะมาลุยด้านการทำเพลงนะจริงๆผมชอบการถ่ายทอดเนื้อหาหรือความรู้สึกหลายๆอย่างนะครับออกมาทางการทำคลิปอยู่แล้วส่วนหนึ่งแต่อีกส่วนหนึ่งคือการทำเพลงผมก็เลยจะมาบอกทุกคนวันนี้ว่าผมจะมาทำเพลงอย่างจริงจังเลยบางคนอาจจะรู้ว่าผมทำช่องนะอีกช่องหนึ่งชื่อช่อง The Ska Record นะครับช่องนั้นก็กะจะให้เป็นเพลงโดยเฉพาะซึ่งผมก็ได้เริ่มประมาณปีที่แล้วนะครับแต่ก็เราก็ทำไปผมลองทำเพลงอีสานเพลงหนึ่ง
ไอเป็นตั้งสายเปย์ไอเป็นตั้งสายใจ
ทำเพลงแบบเล่นๆเลยแต่งแบบเร็วๆแล้วก็ทำลงไปเพลงหนึ่งไม่ได้ทำ เอ็ม วี
ถ้าเธอเป็นโสดแล้วเหงาลองเป็นแฟนเราดูไหม
แต่นั้นก็คือได้เริ่มช่องใหม่แต่ก็ยังไม่ได้แบบทำมันอย่างเต็มที่อย่างจริงจังแล้วก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ลองทำเพลงมาอ่าเพลงแรกเลยของผมนะครับเพลงรักตุนนะครับได้เน็ตไอดอลหลายๆคนนะครับในยุคนั้นเลยนะก็เข้ามาเต้นใน เอ็ม วี ทำคลิปนะครับส่งมาให้ผมแล้วผมก็มาตัดลงเป็น เอ็ม วี เพลงเพลงนั้นเป็นเพลงแรกของผมก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีซึ่งผมชอบมากนะผมชอบในการการทำเพลงนะแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้มาทำเพลงอีกเพลงหนึ่งชื่อเพลงสายย่อนะครับสายย่อซึ่งแนวสายย่อในยุคนั้นกำลังมาแรงแล้วท่ามันมันได้มันเต้นมันสนุกมันได้ทุกจังหวะนะก็มีคนเอาแบบเพลงเราไปเต้นในที่ต่างๆผมก็ชอบผมชอบจริงๆผมชอบมากแล้วก็เลยลองทำมาหลายแนวเลยมีมาทำแนวอิเล็กทรอนิกส์ด้วยชื่อเพลงอุ้ยเอาละจุ้ยอุ้ยเอาละจุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาละจุ้ยนะครับก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่ไม่เคยได้ทำแต่ก็ได้ลองทำดูเพลงที่คนรู้จักเยอะแต่ผมไม่ได้ร้องเองนะเพลงนี้ชื่อเพลงรูปไม่หล่อมีสิทธิ์ไหมครับนั้นทำกับคาร์บอย พี่คาร์บอยเราเป็นพระเอก เอ็ม วี เลยเพลงนั้นก็คนรู้จักเยอะมากนะครับร้อยล้านแล้วยี่รักก็ทำ เออก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ทำเพลงนั้นทำกับนีโน่ลืมเลยจริงมีทำหลายเพลงนะที่รักทำทำกับนีโน่นะครับแล้วก็มีสปอนโดยเป็นอ่า พับ จี Mobile The Ska Lander ก็ทำนะเพลงนี้ทำเพื่อบอกเล่าเนี่ยผมชอบมาก The Ska Lander นะครับทำเพื่อบอกเล่าความเป็น The Ska นะครับความเป็นโลกที่สร้างรอยยิ้มและความสุขซึ่งมันมันตอบโจทย์นะครับตอบโจทย์ที่ผมอยากให้ทุกคนมีความสุขนะครับหลังจากได้ได้ฟังเพลงได้ดู เอ็ม วี ที่เราทำได้ฟังเสียงเพลงผ่านช่องทางต่างๆเพลงที่เขียนเองมีเขียนส่วนหนึ่งคือเพลงถ้าเธอเป็นโสดแล้วเหงาอันนี้เขียนเองนะครับเขียนเองแล้วก็แต่ไม่ได้ทั้งหมดนะแล้วก็จะมีเขียนกับน้องใช้นามปากกาว่าดิสโมเป็นคนแต่งเนื้อให้นะสอย
สอย
สอยก็เช่นกันสอยก็
งานแรกผมเลย
ใช่ไหมฮ่า เนี่ยครับผมจะไปเป็นศิลปินจริงๆแล้วทุกคนผมอยากทำเพลงอย่างจริงจัง
พี่จะโฟกัสเพลงจริงๆแล้วก็คือพี่จะเลิกทำ YouTube เลยหรือเปล่าพี่
อื YouTube เนี่ยมันเป็นสิ่งที่พี่รักมากแล้วก็ทำมาแบบนานมากนะครับมันเก็บเรื่องราวต่างๆจะบอกว่าเลิกเลยมันก็คงเลิกไม่ได้หรอกมันเลิกไม่ได้หรอกมันก็ยังคงทำอยู่แต่สิ่งที่เป็น passion หรือเป็นพลังผลักดันของพี่อีกสิ่งหนึ่งมันก็คือการถ่ายทอดข้อมูลเรื่องราวผ่านบทเพลงออกมามันก็ยังคง YouTube แหละเพลงก็ปล่อยใน YouTube เหมือนเดิมอ่ะไม่เลิกทำ YouTube ครับยังคงทำเหมือนเดิม
ใจหายหนูตกงานซะแล้ว
คนกลัวไง
เมื่อกี้หน้าเสียไปเลย
นึกว่าพี่ไปร้องเลยหมดแล้วเอ้ากลับ
อะไรนะ
เมื่อกี้
ไง
อะไรร้านก็ตกงาน
ไม่ปุ๊บแล้วพี่เลิกทำ YouTube จริงไหม
มึงก็เตรียมตัวไปลายสายในงานได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเป็นเด็ก stage พี่บี้ก็ได้งั้นอ่ะ
คือผมไม่ได้เลิกทำ YouTube นะทุกคนนะครับผมก็ยังทำ YouTube อยู่แต่ผมจะมาทำอีกช่องหนึ่งเป็นช่องเพลง The Ska Record ฝากติดตามเลยครับเอาจริงป่ะผมอะชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแหละตอนสมัยประถมก็ประกวดร้องเพลงนะ
พี่พี่เคยเห็นเปิดคลิปให้ดูอยู่บางทีพี่ก็มีมือกีตาร์ด้วยใช่ไหม
ไอ้ไอ้อันอันอันนั้นกีตาร์คือคือผมอะเป็นเล่นอยู่ในวงด้วย
อ๋อเย้
ในวงชื่อวง Secret Cloud ตอนมหาวิทยาลัยเล่นแนวเมทัลครับ
เย้
วายให้ดูสักที
เดี๋ยวหลุดมือนะ ก็ไม่ได้เก่งอะไรหรอกแต่ก็อยากมีส่วนร่วมกับเพื่อนเป็นเด็กกิจกรรมนิดนึงตอนมหาวิทยาลัย
เมทัลก็มาแล้วก็เต้นก็มา
เออ มา
เออ
อย่างเดียว
เหลืออันเดียวเท่านั้น
เดาไม่ยากผมว่า
เราไม่อยากเพลงเนี้ย
อะไร
มันต้องเป็นเศร้าผมว่าผมเดาเพลง
มันต้องเศร้าแล้ว
เออ
เศร้าพี่ก็มีมีบางมุมที่พี่ๆเขาเศร้าอ่ะ
เศร้า
เออ
พี่พี่เศร้าจริงทุกคน
เออ
บอกได้มาพี่เศร้า
บอกให้ซ่อมมันไม่ได้เศร้าอ่ะมันแค่นึกถึงโมเมนต์ดีๆแล้วกัน
เฮ้ยคุณอย่าเลี่ยงบาลี
คนลุกเลย
คุณอย่าเลี่ยงบาลี
มาเคยเจอเหตุการณ์ที่แบบเออนั่งกินข้าวอยู่แล้วเหมือนไม่มีเพลงเข้ามาในหูแล้วเขาก็ร้องไห้อยู่เขาก็ร้องไห้น้ำตาไหล
นะครับ
ใช่
เองวะแต่เราก็ไม่ด้วยความที่เรา
ทำอะไรไม่ได้
เป็นไรวะพี่พี่เป็นไรวะ
เออแต่เรางงไง
เออ พูดถึงความเศร้าคือแนวเพลงที่ผมกำลังทำอยู่นะฮะที่ทุกคนจะได้ดูนะครับจะได้ฟังเนี่ยมันเป็นเพลงช้าเพลงช้าเพลงแรกของผมแล้วก็ตั้งใจทำมากมันถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของผมเลยนะครับชีวิตของผมณช่วงนั้น
ของจริง ถ่ายทำจากเรื่องจริงความรู้สึกจริงเออเรื่องราวเป็นยังไงทำไมพี่ถึงเริ่มทำเพลงนี้
เล่า
ทำไมถึงอยากทำเศร้าดูอะ
เออทำไมถึงอยากทำเพลงเศร้า
แค่อยากถ่ายทอดประสบการณ์ณช่วงหนึ่งซึ่งเราไม่ได้ถ่ายทอดออกมาในคลิปนะคือมันมีช่วงล่าสุดพี่ก็เอาง่ายๆก็มีแฟนแหละ
ครับ
เอ่อคนล่าสุด
ครับ
ก็จะเป็นความรักที่พี่ค่อนข้างที่จะจริงจังมากๆอืมก็คบมานานก็ประมาณสองปีนะครับสองปีแต่ก็ไม่ได้แบบเปิดบอกในวิดีโออะไรเออนะครับนั่นแหละครับมันก็เป็นเรื่องราวความทรงจำดีๆที่เกิดขึ้นผมก็เอาเรื่องราวทั้งหมดใส่เข้าไปในวิดีโอนั้นจะเชื่อไหมผมเป็นคนหนึ่งที่แบบค่อนข้างที่จะเก็บของหรือเก็บความทรงจำของแฟนเก่าๆไว้ เฮ้ยชอบมีหรือชอบมีของแต่ละคนนะจนคนล่าสุด
ยังมีเนี่ย
ขนลุก
คนลุก
ขนลุกขนลุก
เนี่ย
พี่มีคนที่แบบทำให้คนอื่นเขามีความสุขไงเขาจะ
อืม
ไม่เคยได้เห็นมุมมอง
เขาไม่มีใครรู้
มุมนี้ไม่มี
คิดว่าพี่บี้เศร้าเป็นหรือเปล่าวะเขาคงไม่รู้ไง
เออ
เอาของมาได้ดู sample แล้วกัน
เอา
มีมีมีใช่ไหม
มีมีมีแต่มันถูกเหมือนเหมือนกับกรุงศรีอยุธยามันก็จะถูกเผาไปบ้างบางส่วน
โอ้ โอ้ยเผา
จริงๆผมเก็บเป็นกล่องเป็นลังเก็บไว้เลยแต่คนล่าสุดเขาอาจจะแบบไม่โอเคทำไมไม่เข้าใจว่าทำไมเราต้องเก็บไว้ทั้งที่เราเลิกกันไปแล้วเออแล้วเออทำไมยังเก็บไว้ก็เลยเป็นเหตุผลที่มีการทะเลาะกันบ้างนะแต่ก็ทะเลาะกันแต่เราก็ทำให้เขาสบายใจก็คือเอาของพวกนั้นไปไปทิ้ง
อ๋อครับ ไม่
อ๋อ
เอาที่เหลือดีกว่าเอาที่เหลือๆ
อ๋อ
ได้พี่
บ้างดีกว่ามันแบบ
นี่นี่คือส่วนที่ยักยอกไว้
ยังมีแบบมุกมิกไว้หน่อยๆอะไรเงี้ยที่ผมไปค้นของมาได้มาส่วนหนึ่งซึ่งโหจริงๆมันมีเยอะกว่านี้มันจะมีแบบว่าตุ๊กตาผมก็ส่งกลับบ้านแล้วก็จะมีเหลือแค่ส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งไม่มีแล้วอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
ได้ได้
เฮ้ย
ตุ๊กตาอันหนึ่ง
เฮ้ย
นะครับ นะครับโอเค
เฮ้ยดมกลิ่นละ
คนกินด้วย
กินกินยังอยู่ไหมครับ
ไม่เป็นน้ำปลาอะไรวะเนี่ย
ไข่แก้
ล้อเล่นล้อเล่นอันนี้เขาสั่งทำมาให้เว้ยคือนี่มันมันเป็นตัวโลโก้ผม
โคตรแรกพี่เลยปะ
โลโก้แรกนะครับแล้วเขาก็สั่งทำให้น่ารักมากนะครับน่ารักมากเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์มากจริงๆเขาก็มีอะไรเนี่ยให้ให้กันอยู่เรื่อยๆแหละ
มีเหตุผลอะไรที่ไม่ทิ้งไหมครับหมายถึงว่าตัวนี้หมายถึงว่า
เฮ้ยผมไม่ทิ้งอยู่แล้ว
อ๋อ
ผมไม่ค่อยทิ้งของที่ได้จากแฟนจริงๆเก็บไว้นะเก็บไว้มีไอ้นี่นี่อันนึงอันนี้อันนี้ก็แบบหลุดรอดมาได้โดยที่แบบไม่ได้ถูกทิ้งตอนนั้นอ่ะเรียนแล้วเขาก็เรียนด้วยกันแต่เขารุ่นน้องรุ่นน้องผมทำการบ้านอยู่ไม่ค่อยได้สนใจเขาอะทำการบ้านหมายถึงว่าก็ทำงานแต่เขาอะก็นั่งเฝ้าแล้วเขาก็เอากระดาษพวกทดของเราไปนั่งเขียนนั่งรอดูดู
อ๋อ
สีสีโคตรน่ารัก
แต่ผมอะ ผมอ่านคร่าวๆตอนนั้นเอ้ยก็แบบไม่ได้สนใจนะครับแต่เขาเขียนอะไรไปบ้างผมจำไม่ได้แล้วตอนนี้
อุ้ย
ต้องมาอ่านอ่ะ
ใบนี้กี่ปีพี่
ตั้งแต่เรียนมหาลัยอ่ะ
โอ้โห
โอ้
ของจริง
เนี่ยหัวข้อผมต้องเซ็นเซอร์นะทุกคนว่างเกินไม่มีอะไรทำมีหัวใจให้ด้วยเติมใจให้หน่อยนะ
ยังอุตส่าห์จะเก็บ
อุ้ย
จุดๆๆไม่กล้าเติมเองอ่า
โอ้ ยอุ้ยอุ้ย
เขาน่ารักเขาน่ารัก
อะไรขนาดนั้นล่ะ
ของจริงคนเนี้ย
หนูดีใจนะที่วันนี้ได้มานั่งอยู่ข้างๆอ้วนอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเป็นมันเป็นแบบ
เต้า
คือคือเราก็ทำการบ้านทำงานอยู่จะอ่านหนังสือใช่ไหมผมเด็กเรียนนะก่อนเขาก็นั่งอยู่เขาก็ถามทำงเอากระดาษทดเราไปเนี่ยกระดาษทดเห็นไหม
ก็เขียนเล่น
กระดาษทดแอบหอมแก้มหนูอ่ะ เดี๋ยวไม่ได้แอบมาเอาแต่นั่งด้วยกันแล้วผมก็แบบ อะไรเงี้ย
เป็นอะไรล่ะคนข้างหลังนั่นน่ะ
จริงๆเขาเขียนเขาเขียนอย่างเงี้ยผมเยอะมากแต่มันหายไปนะครับแต่นี่หลุดรอดมาถ้าที่ผ่านมาทำอะไรให้โกรธไม่พอใจขอโทษนะคะแต่ต่อไปจะทำตัวให้ดีขึ้นนะคะเมื่อก่อนเธอเป็นไงฉันไม่สนฉันสนแค่ว่าตอนนี้เธออยู่ข้างฉันก็เพียงพอแล้ว
ไม่มีอีกแล้วอ่ะ
อืม
น่ารักที่สุด
โอ้โห
จุ๊บจุ๊บ
ยเหี้ย
อันนี้อันนี้อันนี้คือคนตอนมหาลัย
ได้ครับได้
อันนี้
เรียนหน้าโจร
รูปตอนที่ไปโตเกียวดิสนีย์ซีด้วยกันแอบดูก่อนเดี๋ยวเซนเซอร์เซนเซอร์นี่ครับผมเซนเซอร์ก่อน เนี่ยโอ้โหมันไม่เป็นรูปคู่เลยว่ะ
โอ้
นี่ครับเซนเซอร์ก่อน นะครับเดี๋ยวรู้ว่าเป็นใครนะครับผมไม่ได้ขออนุญาตเจ้าตัวเขานะครับเขาคือความทรงจำของผม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
อุ้ย
อันนี้คือ
เฮ้ย
ฟิล์มเหรอ
ฟิล์มฟิล์มอันนี้หลายคนอาจจะไม่รู้จักไปแล้วนะฮะ
ฟิล์ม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  อันนี้จะเป็นรูปที่ผัดกันถ่าย
สะดุ้งเลย
สะดุ้ง <laughs>
กูลุ้นเลยมากเลย
ลุ้นมากอ่ะ
โอเค อ่าอันนี้รูปเขาถ่ายให้เอานะครับเป็นความทรงจำดีๆที่เราได้ไปเที่ยวด้วยกันนะครับที่เซ็นเซอร์ไม่ได้อะไรไม่อยากให้เขาเสียหายนะครับ
เดือดเดือด
อืม
อันนี้คืออะไรนะทำไมมันลึกจัง
มันเป็นคาเฟ่หนึ่งที่เราไปแล้วเราชอบมากเป็นเป็นบาร์เป็นบาร์ค็อกเทลที่นั้นที่เขาชอบมากถ้าได้ไปด้วยกันก็ต้องไปที่นี่ผมไม่ได้เหมือนกับคนอื่นๆที่แบบว่าบางทีเลิกกันไปแล้วแล้วเราจะแบบ
ลบ
เออลบทุกอย่าง
ทิ้งทุกอย่าง
หรือหรือลืมเขาไปอ่ะผมมองว่าช่วงเวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันมันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะผมก็อยากเก็บ moment นั้นไว้ในชีวิตเขาก็ยังอยู่ในใจในกล่องหัวใจของผมอยู่ก็ยังคงคิดถึงสิ่งบางอย่างที่ผมอยากพูดผมอยากบอกสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาผมก็เอามาถ่ายทอดผ่านบทเพลงในชื่อเพลงว่าฉันยังไม่ลืมนี่แหละ
อืมอืม
และผมไม่คิดจะลืมเพราะว่าช่วงเวลานั้นมันก็ดีนะ
อืม
อยากให้ทุกคนรอติดตามเพลงเพลงนี้จริงๆผมอยากที่จะถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนได้รับฟัง
ไม่ใช่แค่คนดูด้วยพวกผมก็รอ
พวกผมก็รอ
รอ
รอ
รอเลย
บอกเลย
รอโดยรอดูมาก
เราดูผมตั้งใจทำเพลงนี้มากเนาะวันนั้นไปห้องอัดเดี๋ยวผมผมไปอัดเพลงมาเดี๋ยวบรรยากาศห้องอัดมาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงบ้างกำลังอัดเพลงครับทุกคนนะฮะ วันนี้ก็รอติดตามเพลงช้านะฮะมีพี่จีโน่โปรดิวเซอร์ครับสวัสดีครับนี่ครับ
แล้วก็พี่เพียวนะฮะเก่งเฟี้ยวมากครับ
สวัสดีครับ
ควบคุมการร้องทั้งหมดของผมนะฮะ
โคตรละมุนเลยครับตอนนี้
ละมุนละมุน
โคตรละมุน โอ้พี่ดีหมดเลยแต่ติดตรงเนี้ยไหวอะเหมือนไม่ไหวแล้ว เหมือนหมดลม
ฝากกดติดตามนะใครยังไม่กดติดตามช่อง The Ska Record กดติดตามก่อนนะครับเพราะว่าเพลงมันจะลงที่ช่องนั้นนะ
ตาพี่ชื้นๆนะ
เนาะ
ไม่เป็นไรเขาไม่ได้เป็นอะไร
อ๋อง่วง
ไม่ เป็นไรไม่เศร้า
เออ
พี่ไม่ได้เศร้า
ไม่ได้เศร้า
กล้องปุ๊บนี่เว้ย
โอเคบ๊ายบายทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมบ๊ายบายจุ๊บ
และฉันยังไม่ลืมเธอคนเดิมคนนี้